มังกรจักสาน สะพานคนเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยที่สุดในเอเชีย นี่คือว่าที่แลนด์มาร์คระดับโลกแห่งใหม่ที่กำลังเป็นไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ต
สะพานนี้ถูกออกแบบโดยบริษัทระดับโลกอย่าง เอ็ม วี อาร์ ดี วี นำคอนเซปต์งานจักสานไทยมาทำเป็นสถาปัตยกรรมสุดล้ำ ไม่ใช่แค่ทางข้าม แต่เป็นสวนลอยฟ้าที่เปลี่ยนโครงสร้างเหล็ก ให้กลายเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางน้ำ
จุดเด่นคือการเชื่อมย่านทรงวาดและเยาวราชเข้ากับฝั่งธนบุรี ต่อไปเราจะเดินข้ามแม่น้ำไปหาของกินสตรีทฟู้ดได้แบบชิลๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องรถติดหรือทางแคบๆอีกต่อไป
ฝรั่งเห็นแล้วถึงกับทึ่ง หลายคนบอกว่านี่คือดีไซน์ที่เปลี่ยนภาพจำลองกรุงเทพให้ดูทันสมัยขึ้นมาก แม้จะมีเสียงสะท้อนเรื่องความร้อนของแดดเมืองไทยที่อยากให้มีหลังคาเพิ่ม แต่ทุกคนเห็นตรงกันว่า สวยจนต้องมาดูด้วยตา
ตอนนี้โครงการกำลังอยู่ในช่วงศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม และจัดทำแผนงบประมาณ หากได้รับอนุมัติ เราจะใช้เวลาสร้างประมาณ สอง ปี เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเมืองไทย
แล้วคุณล่ะ คิดว่ามังกรจักสานตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวได้แค่ไหน